ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok ออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเคก็ <laughs> วันนี้นะครับผมนะเปิด กาชาก็ผมไปเห็นมาเมื่อวานในกลุ่มโอ้โหเขาเปิดสิบใบได้ของ rare ประมาณสี่ เออแล้วก็ได้แบบ ได้อะไรด้วยไม่รู้อ่ะอืมแต่คือแบบคุ้มมากเลยนะสัปดาห์นี้คือมีแต่ของแพงๆเลยนะก็ เป็นปีกแซมบ้านะครับผมนะเมื่อวานเขาน่าจะได้สามมั้งคนที่เขาโพสต์อ่ะคือแบบสิบใบได้สามช่ำๆเลย นะแล้วก็ได้คอสมีดอีกคือแบบโอ้โห แล้วก็มีคอสอ่าประดับซ้ายนะอ่าเป็น costume บับเบิ้ลซีก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะแบบว่ามีแต่ของแพงๆอ่ะเป็น costume สามชิ้นหลักในกาชานะแล้วก็มี อ่าพวก เอช ดี โอริอิลูเพิ่มเข้ามาด้วยจากแต่ก่อนไม่มีนะคือแบบมีให้สุ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่าโอเคก็ เดี๋ยว ผมว่าผมจะลุยไข่แถมก่อนแล้วกัน ผมจะลุยไข่แถมก่อน ไป ผมเกลือมาหลายคลิปวิดีโอแล้วนะขอสักคลิปวิดีโอหนึ่งนะคลิปนี้ ขอแบบว่า ให้มัน คืนกำไรมาหน่อยเซ เอช ดี โอ้โหไข่แถม เศร้าเลย <laughs> เละ ดูทรงแล้วเปิดหัวงี้เละ ก็อาจจะไปมีดวง อาจจะไปมีดวงกับกาชาก็ได้นะคือคลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่ามันเปิดไม่นานเนาะ อ่า ก็ดูแค่ของแล้วก็ลุยเลยเพราะว่า สองพัน บาทมันก็เปิดแป๊บเดียวนะไข่แปดใบกับสุ่มกาชาสี่ทีไม่มีอะไร โอ้โห special แปด อ๋อ จะร้องไห้ ไป อย่างน้อยก็ยัง หรือว่า ซี ซี ดีกว่า ได้ ซี ซี ร้อยหนึ่งน่าจะดีกว่าไหม เออร้อยหนึ่งขายได้ต้อง เนี่ยสองล้านแปดเลยอ่ะเออ ไข่ใบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไม่ค่อยมีใครเปิดเล่นแล้วด้วย ขอแบบว่า โอ้โห ซี ซี ไม่มามาแต่ไข่สี่ชื่อ ไม่มี costume rare ๆให้ผมหน่อยเหรอครับสัปดาห์นี้ เออ ไว้ฮะ มีของแร่ๆมาให้ วูบวาบหน่อยไหม โอ้โห ท้อเลยวะ ใจผมท้อเลย และได้ของที่ต่ำสุดอะ เออ ซีซีห้าสิบนี่ต่ำสุดแล้วในนี้ เฮดดง เฮดดี โอริอีลูอะไรมาหน่อย เออ ถ้าไม่ได้คอร์สอะนะ คือคุณหูย อีกคนนึงเขาสิบใบเขาโหดมากเลย ได้ของแรฉ่ำมาก สี่ใบขอสักชิ้นได้ไหมโอ้ เกลือทุกคลิปเลยอ่ะ คือผมแบบ คือมันเกลือทุกคลิปเลยนะ อันนี้ห้าสิบนี่กี่บาทเนี่ย โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวขอเปิด ไข่เผื่อคอร์สแปดเปอร์มันจะมา มีมาสักหน่อยไหม หรือมันจะไปได้ไข่ลิงในกิจกรรมหรือเปล่า อาจจะมาเป็นไข่ลิงในกิจกรรม ไอ้นี่มันบัง เลือดมันบัง เออ เลือดมันบังจอ โอ้โห ไปหมดแล้ว คอดีๆไปหายหมดแล้ว ถ้าจะได้ของพวกแปดเปอร์คือมันต้อง ต้องได้เลยนะ มันจะไม่หยุดแบบนี้นะ ถ้ามาหยุดแบบเนี้ย ยังไงไหลไปไม่ถึงพวกคอร์สได้แลแน่นอน อืม ฮ่าเศร้าจัง ไอคอนนี้ก็ได้ ไอลูกไฟก็ได้เท่ดี เออเนี่ยแถบๆเนี้ยมา เฮ้ยไหลให้เหรอ เฮ้ยมันไหลให้เหรอ ถามจริง ไหลไปไหลไป ขอให้ขึ้น โอ้โห ซูซาโนะ ซูซาโนโอเลย เออไหนยืนข้างๆไอ้พ่อค้าคนนี้เลย <laughs> ออร่า แต่สี่เปอร์มันเป็นพวกคอร์สแปด เออ special แปดเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเป็นคอร์สที่แบบออร่าพุ่งๆเลยนะ สี่เปอร์นะเนี่ย อันนี้คือสี่เปอร์นะ คือเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ออร่าคือแบบ เข้มมาก โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้ของ rare เลยถือว่าเกลือไปอีกคลิปหนึ่งก็พยายามแล้วนะ แต่คือเขาระบบเขาไม่ให้เนาะ ประมาณนี้แล้วกันครับ ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไปด้วยแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม